สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ KMD นะครับคันนี้มาไกลเลยนะครับ คันนี้น้องบอกมาจากอำเภอปางศิลาทองนะครับกำแพงเพชรโอ้มาไกลเลยครับ แต่เขาบอกว่าเขามาเกี่ยวแถวนี้ตลอด ตัวนี้เป็นสักนะครับสักพัฒนา แต่ก่อนนี่ขึ้นชื่อครับระดับสัก ช่วงล่างนี่ยาวมากครับ ช่วงล่างยาวแบบ จับพื้นเยอะมาก ปัญหาเรื่องจมเนี่ยแทบไม่มีนะครับ จับพื้น18ใบนะคิดดูนะ ใบแท็กเกาะพื้นนะ เสมอหลืมเลยครับ ตัดปัญหาเรื่องจมเรื่องอะไรนะครับไม่มีปัญหาเรื่องจมแน่นอน จับพื้นเยอะ น้ำหนักมันถ่ายลงพื้นเยอะครับมันก็ดีครับนี่ JO8C ครับ ประสบการณ์เพียบ ของผมก็ท่อขาดเหมือนกันแล้วอันนี้ท่อบี้ครับ ท่อขวามันก็จะมีปัญหาเรื่องเวลาย้ายนะผมก็เคยใช้ท่อขวา มันเบียดข้างต้นไม้แล้วเรามองไม่เห็นนะครับ แต่ตอนนี้ข้อดีมันก็ท่อมันอยู่ต่ำครับ มันอยู่ต่ำ การบ้วนข้าวนี่ แทบจะไม่มีปัญหาเลยครับ เพราะว่ามันไหลลงที่ต่ำครับ ที่ปางศิลาทองข้าวโพดก็เยอะนะแต่เขาบอกเขาไม่ค่อยได้อยู่บ้าน <coughs> จะไปลพบุรี ไปท่าหลวงไป ถ้าใครที่มีรถเกี่ยวเขาก็จะมีตำแหน่งของเขาช่วงนี้งานนี้งานนี้อยู่ไหนอยู่ไหน ผมก็ต้องเรียนรู้อีกเยอะครับว่าช่วงนี้จะไปเกี่ยวอยู่ไหน ในหน้าแบบไหนยังไง น้องเขาบอกปั๊มไม่ค่อยดีครับเวลาเลี้ยวมันค่อนข้างหนักครับ แต่เขาท่านะแทงสองหน้าเลี้ยวได้เลย หน้ามันสั้นครับ เขาท่าอยู่ ผมนี่แทงสามหน้ายังจะเบียดเบียดเลยอ่ะ นี่แทงสองหน้าแบบเลี้ยวสบายๆเลย <laughs> ไปนากระแซงมา <laughs> น้องบอกไปนากระแซงมาแล้วก็มาอยู่แถวนี้แล้วก็ย้ายมาอยู่นี่ครับนากระแซงขึ้นชื่อเลยครับ <laughs> ก็เจอเหมือนกันครับน้ำอันเล็กครับโอ้โห4 ไร่วิ่งหนึ่งพี่บอกเหมือนคันนาแบบโคตรสูงเลยอ่ะ เนี่ยก็บ่นไหม <laughs> มันก็คือเราเจออะไรเราก็เล่าให้ฟังครับ เจองานโหดเราก็เล่าให้ฟังเจอเรื่องดีๆเราก็เล่าให้ฟังเอ้ยมึงบ่นอีกแล้ว <laughs> บ่นทุกคลิป บางทีมันก็เป็นการสไตล์นะครับว่า ผมรู้ว่า ทำยังไง คนถึงจะมาดู ด้วยเหตุผลอะไรที่คุณมาดูดูเพราะเกลียดดูเพราะอยากด่าก็เรื่องคุณครับ การทำคลิปก็คือทำยังไงก็ได้ให้เขามาดูเรา ไม่ว่าจะด้วยเรื่องอะไรก็เหมือนนักข่าวนี่แหละครับ ข่าวผัวเมียเลิกกันอ่ะ ทำไมคนชอบดูทำไมเขาถึงยังทำบางทีเขาก็ชงหัวเรื่องมาพาดหัวข่าวมาให้แบบน่าติดตามบางที คนที่มาดูผมก็ ไม่ได้ชอบที่หน้าผมหรือว่าไม่ได้ชอบการสไตล์ทำคลิปแต่ว่า กูจะมาฟังมึงจะบ่นอะไรกูจะได้คอมเมนต์ด่ามึง ก็ไม่เป็นไรครับเรา ยิ่งด่าเรายิ่งได้ครับ ชมมากก็ไม่ดีด่าบ้างก็ดีครับเราจะได้บางทีมันก็เกินไปเราก็จะได้จะมี limit ตัวเอง เราก็น้อมรับทุกคอมเมนต์ครับด่าก็ดีไม่ด่าก็ดี ด่าก็เป็นประเด็นนะครับเราก็เอามาทำดราม่าต่อ มันก็ต่อยอดการทำคลิปของเราได้ นี่แปลงนี้เราเกี่ยวก็ไม่ไหวแล้วครับสั่งให้เอารถไถมาแล้วคะน้ามันสูงเกินครับ ถ้าข้าวโพดเต็มอุ้มขึ้นมานะหกแน่นอนครับ คันนี้เป็นมอเตอร์นะมอเตอร์ขับหน้า ปั๊มเลยปั๊มไดกิน22เลย เครื่องอยู่ต่ำมากครับ โอ้ ดูมันสั่นทั้งกันครับเพราะว่ามันวิ่งตัดร่องครับที่นี่เขาชักร่องน้ำครับ ในหน้าผมก็ขุดไม่ไหวครับขุดคะนาไม่ไหวครับบางทีมันใหญ่จริงครับ คะนามันสูงแล้วดินมันแห้งด้วยครับ ผมบอก บ่าวอ้วนไปเอารถไถมาแล้วครับเนี่ย สูงมากครับถ้าปีนไม่ไหวครับปีนข้าวโพดหกแน่นะ JO นะครับ JO โซนพิจิตรเขาจะชอบเยอะครับสักพัฒนาเขาจะชอบเป็นสไตล์ของเขา โซนอ่างทองก็จะชอบแบบไทยเจริญอย่างเงี้ย เขาจะอยู่เป็นดงเป็นดงเลยถ้ารถดังๆอ่ะ โอ้โห เนี่ยสาเหตุที่รถมันโทรมไวครับมันเลี้ยวดินแห้งแล้วข้าวโพดมันมีน้ำหนักเยอะครับเต็มอุ้มนี่3 ตันกว่าเลยนะ สไตล์โรงงานก็จะเป็น cover ครับมองแทบไม่เห็นสายพานครับ cover รอบคันเลยครับ เสียงแหลมปิดมากเลย ชุดท้ายเครื่องเขาก็ไม่เหมือนใครนะครับ จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย แล้วก็ฝากติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้เพื่อนร่วมอาชีพครับ เจอปัญหาเดียวกันทุกเจ้าแหละครับ